อ้าวมาดูช่างใหญ่เปลี่ยนบูช มิตซู18 นิ้วนะคะ มิตซู18 นิ้ว เนี่ยจ้ะลูกค้าส่งมาทั้งหัว18 นิ้วนี่18 นิ้วมิตซูนะจ้าทุกคนสวยๆจ้า ทุกคนที่กลัวมิตซูนะคะนี่ช่างใหญ่เขาก็เปลี่ยน ทำความสะอาดมันก่อนแล้วก็ มิตซูที่บอกว่าเอาออกยากนะคะก็ผ่าแค่นี้ค่ะไม่ต้องผ่ายาวถึงก้นมันนะคะผ่ามันแค่นิ้วเดียวค่ะ ประกอบเข้าไปก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะจ๊ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ
บูทแท้
อันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่า หรือติดเครื่องมา
ติดเครื่องมา
อันนี้เป็นบูทของมิตซู อันนี้ติดเครื่องมา
บูท18มันก็ต้อง ทำดีหน่อย
บูท18ก็ต้องทำดีหน่อย ก็ทำความสะอาดด้วยนะคะ มันสกปรกก็เช็ดเช็ดถูถูมัน มันสกปรกก็เช็ดเช็ดถูถูมันให้เอี่ยมก่อนนะคะก่อนที่จะใส่อันใหม่ลงไปนะจ๊ะ อันนี้ทำความสะอาดเสร็จก็ เอาบูทตัวใหม่ใส่เข้าไปค่ะก็แช่น้ำผึ้งเดือน8เดือน9เดือน10ผ้าสักหลาดของมิตซูไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะเพราะว่าของเขาอ่ะไม่เหมือนคนอื่นเขา เพราะมันหนา มันหนามาก ใช้อันเดิมค่ะ ใช้อันเดิมใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เอาใส่ให้ครบนะคะแกะอะไรออกมาก็ใส่ให้ครบนะคะ
กันน้ำมันซึมออกด้านข้าง
อันนี้กันน้ำมันซึมออกด้านข้าง เนี่ยค่ะ
ถ้าไม่มีก็ยางในรถ
ใส่ ถ้าไม่มีก็ยางในรถช่างใหญ่บอก
ตัดเป็นวงกลม
เวลาใส่สปริง ต้องหงายขึ้นนะคะอย่าไปคว่ำลง
ใส่ด้านถ้วยขึ้น
เอาหงายขึ้นค่ะ
หงายขึ้นห้ามไปใส่ด้านคว่ำลง
อย่าไปคว่ำลงอย่างนี้มันไม่หมุนนะคะ
มันไม่แน่นมันไม่จิกบูท
เนี่ยค่ะต้องใส่หงายขึ้น แบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะมิตซูไม่ต้องไปกลัว อยู่ที่ฝีมือและตัวเราเอง ไม่ต้องกลัวนะคะใส่เข้าไป เสร็จแล้วช่างก็จะเอาน็อตเบอร์10ขันขัน หมุนหมุน หมุนหมุนไว้ก่อน แล้วก็ยึดมันไว้ก่อนนะคะ น็อตเบอร์10ก็ใส่เข้าไป ไม่ได้มีที่อัดบูทอัดเบิร์ดหรอกค่ะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีอุปกรณ์ก็เอาน็อตเบอร์10เนี่ยค่ะ เอาแหวนใส่ขัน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  ขันไว้ค่ะ ขันไว้ขันไว้ขันให้มันแน่นๆนะจ๊ะ น็อตที่ขันไว้อย่าเพิ่งเอาออกนะคะ ก็ใส่ฝา เอามอเตอร์ลงไปก่อน ตอกมอเตอร์ เวลาเราตอกมอเตอร์เนี่ย มันก็
น็อตบูทก็จะไม่เด้งหลวม
เดี๋ยวมันจะทำให้ บูทเด้งได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่เขาก็จะใช้ท่อเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ ตอกลงไป เวลาตอกก็ ระวังทองแดงกันด้วยนะคะ ก็จับไว้ เนี่ยค่ะ มันก็จะลงง่ายๆนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ ตอกลงไปอย่าเพิ่งขันน็อตออกนะคะ นี่ค่ะ น็อตนี่ยังไม่เอาออกนะคะ พอเราตอกอ่ะ มันก็จะทำให้บูทเคลื่อนที่ได้นะคะ มิตซู เนี่ยค่ะ ก็จะเอาน็อตไว้แบบนี้ก่อนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ใส่เสร็จ เอามอเตอร์ลงเสร็จค่อยเอาน็อตออกนะคะ น็อตเบอร์10น็อตเบอร์10เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันพลาเนี่ยค่ะ ก็ตัดแบบนี้ มิตซูนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดตรงที่มันเป็นร่องตรงนี้ ร่องบากของมอเตอร์นะคะ เนี่ย ตัดลงไปแค่เซนแค่นิ้วเดียวนะคะ ไม่ต้องตัดถึงก้นมัน พอเราประกอบมันก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ มิตซูที่ทุกคนกลัวว่ามันออกยาก มันไม่ยากนะคะ อันนี้มาเปลี่ยนข้างที่สองนะคะ มาเปลี่ยนข้างที่สอง ช่างใหญ่ก็จะทำความสะอาดมัน ทำความสะอาดมันก่อน ก็ใส่เข้าไป เอาชุบ ชุบชุบ ชุบน้ำมันหน่อยหนึ่งผ้าสักหลาด ถึงบูทมันจะดีอยู่ลื่นอยู่ก็ต้องเปลี่ยนออกนะคะ เนี่ยค่ะ
ชุดตรงแดงกี่เปอร์เซ็นต์50%ป่ะ
นี่อันนี้บูทเก่ามันนะคะ ของเก่ามัน
ชุดทองแดง50%
แล้วก็ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้บูทเก่ามันค่ะ
ถึงดูใหม่ก็ต้องเปลี่ยนออกนะ
ถึงมันจะใหม่อยู่ มันลื่นอยู่ ทุกคนบอกว่ามันใหม่อยู่ลื่นอยู่ ก็ต้องเปลี่ยนออกนะคะ
เพราะมันใช้มาหลายปีแล้ว
เพราะมันใช้มานานแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนมันออกถึงจะบอกว่ามันดีอยู่
เหมื
มันลื่นอยู่ ไม่ใช่นะคะนี่
อนยางรถเนี่ยเดี๋ยวมันจับถนนไม่ได้
เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนออกนะคะ
ถึงยางมีดอกอยู่มันหมดอายุมันก็จับถนนไม่อยู่
นั่น อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สองข้าง เดี๋ยว จะมาประกอบทดลองให้ดูนะคะทุกคน เปลี่ยนบูทมิตซู18 นิ้วนะจ๊ะ